จากอาทิตย์ที่แล้ว Ford ได้ปล่อยโฆษณาทีเซอร์ออกมา ก็มีกระแสตอบรับมาดีพอสมควร แต่ทาง Ford Motor ประเทศไทย ยังแจ้งอีกว่าจะมีการเปิดตัวภายในปลายปีนี้ จากคลิปวิดีโอทีเซอร์นี้ เป็นการแสดงการทดสอบความแกร่งบนเส้นทางออฟโรด ทั้งบนเขาในป่าแล้วก็หิมะ เพราะคลิปวิดีโอทีเซอร์จะถูกปล่อยในหลายประเทศ และหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยด้วย แน่นอนว่าเจ้า Ford Ranger นี้อาจจะได้รับผลกระทบส่วนแบ่งตลาดรถกระบะจากเจ้าตัว Toyota TR Sport ที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่างแน่นอน ส่วนตัวเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ